การบูรณะเนี่ยเขาใช้สำหรับโบราณสถานอย่างเดียวไหมคะหรือว่าใช้กับภาชนะวัตถุอะไรแบบนี้ด้วย
ตัววัตถุอื่นๆที่ที่ที่บางทีอ่าเราใช้วิธี reconstruct ภาพวาด สาม ดี สมัยนี้ทำได้แล้ว ทีนี้อย่างเช่นภาชนะดินเผา อันนี้ง่ายสุดก็คือ แตกหักไปเนาะเราก็พยายามต่อครับ ต่อเหมือนต่อจิ๊กซอว์เลย ทากาวเสร็จแต่ส่วนตรงไหนที่แหว่งไปสมัยปัจจุบันเขาจะมีดินอยู่หลายประเภทที่สามารถที่จะเอาไป ปะส่วนที่ขาดหายไปแล้วก็ล้อปั้นล้อขัดผิวให้มันให้มันเนียนโค้งตามภาชนะดินเผาอันนั้นได้
เขาเขาใช้อะไรเชื่อมคะอาจารย์เชื่อมส่วนที่แตกหักกันไปนี่สำหรับโบราณสถานค่ะ
ภาชนะดินเผาเหรอ
เอ่อโบราณสถานนะคะแบบปราสาทอะไรแบบเนี้ย
อ๋อบน เอ่อตรงนั้นตัวประสานไม่มีเลยฮะ คือถ้าเป็นปราสาท คือถ้าก่ออิฐเนี่ยเราสมัยโบราณก็น่าจะใช้ดินเนาะครับแต่ทีนี้ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยตอนเราถ้าเป็นปราสาทก่ออิฐเราก็ใช้ปูนขาวบางๆเข้าไปเป็นตัวประสานได้ครับแต่ถ้าเป็นหินเนี่ยไม่มีอะไรประสานเลยครับไม่มีตัวกาวไม่มีตัวเชื่อมใช้น้ำหนักตัวเองวางทับลงไปจะมี ที่ใช้ ที่ใช้คล้ายๆตัวเกี่ยว ครับตัวเกี่ยวเป็นรูปตัวไอเนี่ยฮะเขาก็จะเกี่ยววางสลักลงไปในระหว่างคาบระหว่างสองก้อนตรงกลางแล้วก็ตัวเหล็กโลหะตัวไอไปวางไว้เป็นตัวเกี่ยวเชื่อมระหว่างก้อนใน ในตามมุมหรือตามจุดที่ที่ที่เขาคาดว่าจะเป็นตัวรับน้ำหนักจากส่วนบนลงมาครับเท่านั้นเองครับ